ตัวเทพฟุตบอลวันนี้ขอเสนอจอมทัพที่สุดในรุ่นณตอนนี้เจมส์ แมดดิสันในช่วงเวลาที่สเปอร์กำลังต้องการยกระดับทีมการได้ตัวเจมส์ แมดดิสันเข้ามาพูดได้เต็มปากว่าโคตรคุ้มออกบอลแต่ละทีทีมลุ้นมีเสียวนี่คือเพลย์เมเกอร์ในระดับจอมสร้างสรรค์ที่บรรดาเอเย่นต์นักเตะยกให้เป็นดีลที่ดีที่สุดของพรีเมียร์ลีกในซัมเมอร์นี้อย่าลืมนะครับถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดหัวใจกดแชร์คลิปและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับตัวเทพฟุตบอลด้วยนะครับและโปรดอย่าจำสับสนนะครับตัวเทพฟุตบอลมีเพจนี้เพจเดียวช่องนี้ช่องเดียวไม่เกี่ยวกับใครฝากบอกเพื่อนๆของคุณด้วยนะครับเจมส์ แมดดิสันมีชื่อในพรีเมียร์ลีกมานานแล้วครับกับการเล่นให้กับเลสเตอร์ซิตี้มาตั้งแต่ฤดูกาล 2018-2019 เขาสร้างชื่อที่นั่นมาตลอดในฐานะจอมทัพสไตล์บอลคลาสสิก 5 ซีซั่นกับจิ้งจอกสีน้ำเงินเขาคือหนึ่งในเพลย์เมเกอร์ที่น่าสนใจไม่น้อยในพรีเมียร์ลีกจนถึงฤดูกาลที่แล้วฟอร์มของทีมไม่ดีนักจนถึงขั้นตกชั้นฟอร์มของแมดดิสันก็เลยดูจะ down ลงไปด้วยครับย้อนกลับไปในสมัยที่เป็นเด็กเนี่ยเขาเกิดที่โคเวนทรีทำให้เขาได้เป็นเด็กฝึกของทีมช้างกระทืบโรงจนมีโอกาสได้ขึ้นมามีชื่อในทีมชุดใหญ่ในฤดูกาล 2013-2014 เพียงแต่ยังไม่ได้โอกาสลงสนามจนถึงปี 2016 เขาก็ได้โอกาสย้ายไปนอริชซิตี้ขยับจากการเล่นลีกวันขึ้นไปเดอะแชมเปี้ยนชิพฟอร์มของเขามันยอดเยี่ยมจนได้ย้ายมาอยู่กับเลสเตอร์ในปี 2018 ขณะที่สเปอร์ในซีซั่นที่ผ่านมาก็เป็นช่วงที่ฟอร์มร่วงเหมือนกันจากความสเปะสปะภายในที่อันโตนิโอคอนเต้ออกมาแฉทีมก็อันดับตกลงเรื่อยๆจากที่ต้นฤดูกาลลุ้น top four กลายเป็นว่าจบแค่เพียงอันดับที่ 8 แบบประคองตัวให้รอดเท่านั้นนักเตะหลายคนถูกวิจารณ์ว่าใจไม่สู้แม้ว่าแฮร์รี่เคนจะยิงได้ถึง 30 ลูกในพรีเมียร์ลีกแต่การที่ทีมมันบอกว่าไก่ได้ทองต้องการยกระดับและการเปลี่ยนแปลงทีมจากภายในจริงๆสเปอร์ได้กุนซือคนใหม่ครับเป็นแองปอสเตโคกูเข้ามาคุมและเขาเลือกที่จะดึงเจมส์ แมดดิสันมาจากเลสเตอร์ด้วยราคา 40 ล้านปอนด์ท่ามกลางคำถามว่ามันจะคุ้มหรือเปล่าเพราะเอาเข้าจริงแมดดิสันก็เหมือนจะฟอร์มตกไปแล้วผลงานกับทีมชาติอังกฤษตอนฟุตบอลโลกคือติดทีมไปแต่ได้ลงเล่นแค่0 นาทีแถมยังเจ็บบ่อยสไตล์การเล่นของแมดดิสันก็ถูกตั้งคำถามเหมือนกันทุกคนรู้ว่าเขายืนหนึ่งในการสร้างสรรค์เกมบอลทุกลูกที่ออกจากเท้าหมายถึงโอกาสทำประตูของทีมเล่นด้วยมันสมองเลาะเลี้ยวเกี่ยวหลบมีความเข้าใจเกมสูงเป็นเพลย์เมเกอร์ธรรมชาติแต่ปัญหาคือเขาเป็นนักเตะสไตล์เบอร์ 10 ยุคก่อนเป็นแบบเมซุตโอซิลหรือเป็นนักเตะที่เหลือน้อยแล้วในฟุตบอลยุคปัจจุบันเขามีพลังงานไม่มากพอสำหรับพรีเมียร์ลีกยุคนี้ถ้ายังไม่เห็นภาพลองนึกถึงเควินเดอบรอยน์ตอนที่เขาเป็นตัวทำเกมให้แมนซิตี้เคยเล่นเป็นแบบเบอร์ 10 แต่ตอนนี้เขาเล่นได้มากกว่านั้นล้วงบอลต่ำ box to box ไล่ press แดนบนเขามีมากกว่าแค่เพลย์เมเกอร์หรือแม้แต่บรูโน่ เฟอร์นันเดสที่เป็นเพลย์เมเกอร์สายพลังงานไล่บอลต่ำไล่บอลสูงวิ่งเป็นม้าทั้งเกมหรือจะแบบเมสันเมาท์ตอนที่อยู่เชลซีที่ทำเกมได้วิ่งไล่ไม่มีหมดทางไปเล่นด้านข้างก็ได้แต่แมดดิสันไม่เป็นแบบนั้นครับมันเลยถูกตั้งคำถามว่าดึงเข้ามามันจะ work หรือเปล่าในช่วงที่สเปอร์เนี่ยต้องการนักเตะที่ยกระดับทีมได้มากกว่านี้โดยเฉพาะในช่วงเวลานั้นที่มีโอกาสจะเสียแฮร์รี่เคนกัปตันและตัวแบกของทีมไป ตั้งแต่ที่แมดดิสันอยู่เลสเตอร์ สิ่งที่เขาโดนประจำคือการโดนไล่เตะเมื่อเป็นเพลย์เมเกอร์เป็นตัวสร้างเกม ถ้าหยุดเขาได้ก็จะหยุดเลสเตอร์ได้ ถึงจุดหนึ่งเขาจึงรู้ตัวว่าต้องแกร่งขึ้น เล่นแบบเดิมไม่ได้แล้ว รวมถึงสิ่งที่ชัดเจนว่าเขาตกยุค คือตอนที่อยู่กับทีมชาติอังกฤษ ที่ผลงานไม่แย่และเข้ารอบได้ลึกในฟุตบอลโลก แต่แกเร็ธ เซาเกตเนี่ยไม่ให้โอกาสเขาเลย เขาเลือกนักเตะที่เป็นแนวพลังงานอย่างจูดเบลลิงแฮม อย่างดีแคนไลท์อย่างแจ็คกิลลิตหรือแม้แต่จอร์แดนเฮนเดอร์สันก่อนที่จะเป็นเขา นั่นหมายความว่าเขารู้ตัวดีว่าตัวเองมีจุดอ่อน เขาถึงเติมสิ่งต่างๆ ที่ขาดให้กับตัวเอง ปรับสไตล์ให้ตัวเองร่วมสมัยมากขึ้น วิ่ง press มากขึ้น ทางออกริมเส้นได้ ถอยต่ำลงมาเล่นบอลได้ เปลี่ยนจากรับเป็นรุกต่อบอลกับเพื่อนมากขึ้น แม้อาจจะยังไม่ดีมาก แต่มันก็พัฒนาขึ้นมากกว่าแต่ก่อน พอไปรวมกับความสามารถในการทำเกมแบบที่เขามีอยู่แล้ว มันกลายเป็นว่าเขาพิสูจน์ให้เห็นว่าทุกคนคิดผิด การที่สเปอร์ลงทุนไปที่เขาคือสิ่งที่ถูกต้อง เขายกระดับตัวเองได้ที่นี่ สเปอร์มีองค์ประกอบที่ดีกว่าเลสเตอร์ มีคนช่วยเขาทำเกม มีแนวรุกที่เฉียบขาดขึ้น และแองก็ยกระดับการเล่นของเขาไปอีกระดับ เขามีส่วนเต็มที่กับเกมรุกของทีม การสร้างสรรค์ของแมดดิสันสร้างความดุดันให้ทีมมากขึ้น เป็นสิ่งที่ขาดไปในหลายซีซั่นก่อน แม้ว่าตอนนี้จะไม่มีแฮร์รี่เคน แต่เบอร์ 10 ของเคนก็ถูกส่งต่อมาให้เขา มันเหมาะสมอย่างยิ่ง ในเวลา 6 นัดของพรีเมียร์ลีกกับสเปอร์ เขายิงไปแล้ว 2 กับ 4 แอสซิสต์เป็น 2 แอสซิสต์ในเกมกับเบรนท์ฟอร์ด และ 2 แอสซิสต์ที่จ่ายให้ลูกพี่ซนฮึงมิน ในนัดที่เสมอกับอาร์เซนอลที่เอมิเรตสเตเดียม เขาคว้ารางวัลนักเตะยอดเยี่ยมประจำเดือนสิงหาคม และถูกมองว่าเป็นการเสริมทัพที่ถูกจุดเป็นนักเตะที่เล่นเข้าระบบกับทีมได้แบบไม่ต้องปรับตัวเลย สิ่งที่เคยเฉียบขาดก็ลับมันให้เฉียบคม พร้อมเติมจุดอ่อนให้แข็ง เพิ่มด้านพลังงานของตัวเองให้ไล่บอลได้มากขึ้น ให้โดนเตะก็ไม่เจ็บง่าย แข็งแกร่งขึ้น กลายเป็นเพลย์เมเกอร์ที่ไม่ใช่แบบคลาสสิกอีกแล้ว เป็นเพลย์เมเกอร์ที่สมบูรณ์แบบมากขึ้น 40 ล้านปอนด์นี้ คุ้มค่าทุกบาททุกสตางค์ เป็นเพลย์เมเกอร์ที่ฟอร์มฮอตที่สุดตอนนี้ก็ว่าได้ครับ ขอขอบคุณที่รับชมคลิปของเราจนจบ เพราะฟุตบอลมันเป็นมากกว่าฟุตบอล วันนี้ตัวเทพฟุตบอลต้องขอลาไปก่อน ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ